เหมือนว่าทางเลโอเนลเมสซี่ครับรอตัดสินใจอนาคตของตัวเองครับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับมาฟังกันหน่อย ราชาเลโอเนลเมสซี่ก็จะนำทีมชาติอาร์เจนตินาฟาดแข้งที่ตะวันออกกลางในเดือนหน้า ซึ่งน่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ครั้งใหญ่ครั้งสุดท้ายของเขาในนามทีมชาติแล้ว ต้องบอกว่าดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีอย่างเลโอเนลเมสซี่ครับมีความสุขกับการออกสตาร์ทซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม กับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยการทำไป สิบสาม ประตูแล้วก็ สิบเอ็ด แอสซิสต์ในลีกเอิงแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถือว่าฟอร์มเขาโหดมากๆนะครับ ข้อตกลงปัจจุบันของเขากับทีมปารีสเนี่ยจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทีมของคริสตอฟกันติเยยังมีออปชั่นที่สามารถขยายเพิ่มได้อีกปีหนึ่งนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมีการพูดออกมาของโจลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาสำหรับการกลับมากาตาลันของเมสซี่ในเดือนมกราคม ซึ่งนั่นทำให้เกิดข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาเอง ตามการรายงานจากสื่ออย่าง ซี บี เอส Sport ครับบอกว่าเมสซี่จะบอกเปเชว่าเขาจะต่อสัญญาหรือไม่ในเดือนมกราคม แต่เขาจะไม่ย้ายทีมระหว่างฤดูกาลอย่างแน่นอน สื่อเขาเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ที่บาร์ซ่าจะเซ็นสัญญากับเมสซี่ในเดือนมกราคม โดยเขาเนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่ไม่มีโอกาสที่เขาจะออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงกลางซีซั่น ต่อให้สุดท้ายเนี่ยเมสซี่จะไม่อยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อก็ตามนะครับ อือหือของแบบนี้เนี่ยมันต้องรอดูกันนะฮะว่าอนาคตของราชาเลโอเนลเมสซี่จะเป็นยังไงนะครับ เขาจะอยู่กับปารีสต่อหรือไม่หลังจบฟุตบอลโลกรู้กันนะจะอยู่หรือจะไปสำหรับอนาคตของเลโอเนลเมสซี่ แต่ฟอร์มของเขาในตอนนี้ต้องยอมรับว่าโคตรโหดนะครับ ยิงเป็นกอบเป็นกำระเบิดเถิดเทิงไปเลย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเลโอเนลเมสซี่คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อย แล้วก็ไปลุ้นเขาในฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะว่าจะเป็นยังไง ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วในนามทีมชาติด้วยนะครับ